มีเงิน จะเอาไปฝากที่ไหนดีนะ ฝากออมทรัพย์ทวีโชคกับธกสสิ
โชค สุขล้นสุขหนักหนา อะไรดีๆก็
สำนักงานธกสจังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญร่วมงานการจับรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองห้าหกสาม เพียงฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคกับธกสทุกๆ สองพัน บาท คงยอดไว้ในบัญชี สาม เดือนรับสิทธิ์ลุ้นโชค หนึ่ง สิทธิ์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสาม มีสิทธิ์ลุ้นรับรถยนต์ Toyota Camry จำนวน หนึ่ง คัน รถยนต์กระบะ Isuzu D-Max จำนวน สอง คัน รถยนต์กระบะ Mitsubishi triton จำนวน สอง คัน รถยนต์ Toyota yaris จำนวน แปด คัน รถจักรยานยนต์ Honda scoopy-i จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คัน สร้อยคอทองคำจำนวน สามร้อยหกสิบสาม รางวัล และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท ณ ลาน เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์ นครราชสีมา ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสาม ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป พิเศษสุดๆ จากท่านที่มาร่วมงาน มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลกลับบ้าน อย่าลืมนะคะ ฝากเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคกับธกสทุกๆ สองพัน บาท มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกับธกสในเขตจังหวัดนครราชสีมาปีละ สอง ครั้ง และระดับประเทศอีก หนึ่ง ครั้ง เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคเล่มสีแดง ยิ่งออมยิ่งดีทวีโช
ฝากเล่มแดงดอกเบี้ยครบทุกสิ่ง ได้สุขกันจริง
ค
ฝากดีทวีโชค